คือตอนนี้มันยังไม่นี่มันหนูต้องมาคุกคีกับคลับก่อนลูกแล้วก็
เป็นแหงเรา
จะได้เป็นในห้าลาว แล้วก็
ไปอะไรนะ
ทุกคน อะไรนะ
เมื่อกี้ว่าอะไรนะคะ ด้วย พวกกูไม่ใช่เด็กแว้นแค่นี้มึงว่ากูคูลไหมล่าสุดพวกกูเพิ่งเก็บแชมป์ วันเดียวกูพร้อมจะเก็บแทงดูทุก กูในแก๊งนี่กูมีนามว่าด้วย
ว่าไม่จะทำร้ายจิตใจคนเดิม
โอ้ย
มาเข้าให้แม่งมาถึงพังรถกูเลย
โอ้โห โอ้โห
ไอ้ไหม
ขอโทษครับ
ขอโทษอะไรพังรถพี่หมดเลย
โอ้โห
แค่ขวดนิดเดียวเองอะ
ดีนะยังไม่ซ่อม
โอ้โหแม่งทำซะ
โอ้โหนิดเดียวรถกระเถิบออกมานี่นิดเดียวเหรอ
โอ้โหไอ้ยายไหมเอ้ยรอก่อน
หาดูแค่เฉียดนิดเดียว
อื้อหือ
ท่านลองไปสภาอยู่รอก่อน
รถเหี้ยมันโคตรแรงเลย
<laughs> สรรหาของเล่นกันนะ
เอ้ยข้ามข้ามก่อนเลย
คุณลุงต้องซ่อมอีกกี่คัน
นู่นน่ะสุดนู่นน่ะ
โหเดี๋ยวไปหาเงินฝั่งนู้นแป๊บนึง
ต้องมีคนมา support
ลุงสวัสดีครับ
เอ้ยหวัดดี
ลุงนั่งรถเล่นเปล่า
กินกูขับ
เดี๋ยวพาไปนั่งรถเล่น
อะไรนะ
บอกโอจิปะทะบอกจะไหนละนั้นไม่นะ
รอก่อน
รถอะไรวะ
ไหนรถยายไหมเอามาจอดข้างๆพี่สิตรงนี้
นู่นนายรอดูนู่นนะ
ก็เอามาจอดตรงนี้สิหนูจอดตรงนู้นอะไรล่ะหนูเอามาชนรถพี่อ่ะ ไปไหนเนี่ย
มันจะไม่เป็นอื่นดูไว้ต้องมัน
ยายไหมมึงถอดล้อกูซะแล้ว
ครับ
ลุงซ่อมใกล้เสร็จยังอะ
เดี๋ยว
อ้าว
ปลดล็อกรถ
อ้าวไอ้เหี้ยใครทำประตูหลุดวะ
โถสภาพ
ไปจอดดีๆ
พี่หาย เอ้ยนะครับ
โอ้โหพังรถกูพัง
เขาเขียนให้สันได้หมดไม่ว่าตำรวจสภาเขียนให้สันไม่อยู่นู่น
มีบริการหลังการซ่อมปะ
อะไรวะ
ซ่อมใหม่อีกรอบมาดูทรง
อ้าย
ว่านาย
โดนเหรอเมื่อกี้
รู้มัน
ฮะ
ไอ
อยู่แลนดำ
เออแป๊บหนึ่ง
ปูนไหม
ปูนแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอคุยตัวนี้ก่อนเราคุยก่อน
โอเคโอเคโอเค
ครับ เป็นนายแล้วหนูเท่ไหม
ไม่เท่เลย
ไอ้หนุ่ม
โอ้ย หนูสัตว์แต่งแล้วสวย
ลุงเสร็จหรือยังครับ
บั๊กเหรอเมื่อกี้
ทำไมไฟมันแปลกๆอันนี้แต่งเต็มหมดแล้วเหรอ
เอ้ยไอ้หนุ่ม
ไม่ครับพี่ชาย
ช่างขอลอง
แต่งเต็มหมดยัง
อยากลอง
ได้ครับได้กดเลยกดเลยเต็มที่
แต่งเต็มหมดแล้ว
ประมาณเข้า
รถได้แต่งเต็มแต่คนแต่งอะไม่เต็ม
เอาไหนพูดนี้อ่ะ
กดเลยเต็มที่พี่ชาย หนูบอกว่ายิ่งขับแบบว่าทางดินนะ
เหงาไหม
นิดนึงค่ะ
นั่งเหงาเลยเฉย
นั่งด้วย นั่งด้วยได้ไหม
ได้ค่ะ ใจเย็น เราต้องใจเย็นๆก่อน
ยังผมไม่คุยเยอะ สกอตมาสเตย์มึงเสียงไหมอ่ะ ดูไว้จะต้องมันเต็ง
ใช่
ศรัทธาคือสิ่งที่กูเชื่อ
เฮ้ยเป็นไรเฮ้ย เองเป็นไรของเอง
พี่ควายอะโบรถหนูไม่สวย
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยว
โดนใจ
เรียกชื่อพี่ดีกว่าจะเรียกนามสกุล
พี่ชื่ออะไรนะหนูจำได้แค่นามสกุล
ยอม
รถหนูจะถวยหนูอุตส่าห์แต่งมา
ออกจากอะไรนะ
หนูอุตส่าห์แต่งมาสวยๆอะโบรถหนูไม่สวย
ไม่สวย
โอ้โหทำไมยืนโยกขนาดนั้น โอ้โห ช่วยไหม
ไม่เป็นไรครับ
ช่วยอีกสักรอบหนึ่งคือไม่น่าจะได้โยก
เมาอยู่ครับ
อ๋อเมา
8 คัน เฮ้ยเอาเข้าตรงใหม่ตรงใหม่
พี่เจลลี่
8 คันคันละ450
เรามีข้าวไหม
เท่าไหร่
ไม่มี
น้องชายมีข้าวเปล่า
ผมมีครับพี่เลขอะไรครับ
56
โอ้ยอย่าพาหนู
กระเป๋าอะไรครับ
ไม่เป็นไรครับพี่ชาย
ขอบมาครับ
อ้าว
จ่ายให้หมดแล้ว โอ้โหกูซ่อมที8,000จะบ้า
พี่ควายเมื่อกี้หนูโดนรถชน
นี่ไง นี่ไงคุยกันนะประธาน
ไม่
เนี่ยน้องที่ผมบอกน้องยายใหม่ที่เขาเป็นหมอเขาออกหมอเพื่อเข้า MC เลย
อ๋อ
มอไซค์ล้อขาวของใครครับพี่ชาย
ชนะหรือแพ้
เฮ้ยผมยังไม่ได้บัตร
ชนะ
ผมยังไม่ได้บัตร
ไม่อยากจะพูดนี่เกนกูนี่ยิงช็อตสุดท้ายอย่างสวย
ผมยังไม่ได้บัตร MC เลย
เดี๋ยวต้องรอ
อันนี้เหรอคนที่อาจจะเข้าขับมั้ง
ต้องรอสวิตตี้
สวัสดี
Welcome to Family Welcome to Family
เฮ้ยหนูยังไม่ได้เท่าเลย
เฮ้ยสวัสดีโจ๊ก
อ๋อสวัสดีครับลุงไม่คือ Welcome to Family ก่อนเลยไง ชื่ออะไรชื่ออะไรขอดูบัตรประชาชนหน่อยเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า
ฮะหนูไม่ใช่มิจฉาชีพแต่ก็คล้าย
ไหน
โจ๊ก เองแข่งกับคันนี้เปล่า
ไม่เอา
ลองเปล่าโจ๊ก
โจ๊กลงก่อน
ฟ้าใสอามา
จาก90,000วิ่ง
ลองเปล่าโจ๊ก90,000วิ่ง330อ่ะ
ชื่อคุณเหมือนเคยเป็นหมอใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วหนูเป็นหมอมาตอน
แต่คือไม่เคยเห็นหมอทำงานเลยนะ
ฮะ ไหน
ไม่เคยเจอหมอ
สองเสาด้วย
ต่อยก่อนสองเสาด้วย
ไม่เคยเจอหมอคนนี้ทำงานเลยนะ
จะรีบแข่งกับ
หนูทำตอนตี 5
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวรับทรัพย์ก่อน
โคตรมันนะคันเนี้ยเอาคู่กันละ
คืออะไรอ่ะอันเนี้ย
เต้าหู้
สอง
ไอ้รถของจันโจเมื่อวานนี้ยี่ห้ออะไรอะ
ครับทุกคนหลบทาง
ประธาน
ครับ
ไม่นะ
ขอทาง
สวัสดีครับสวัสดีครับประธาน
เฮ้ย แข่งกับรถข้าหรือเปล่า
เดี๋ยว
โถเลยคนที่ฝากเข้าทิ้งหนูแล้วหนูจะไปที่ไหนเนี่ยฮัลโหล
มารับทรัพย์เลย
อ่ะรับทรัพย์ซะหน่อย
เออ
เฮ้ย
โจ๊กอยู่ไหนอะ
พูดประธานไม่ต้องพูด
ชีวิตหนูทำไมหนูมาโดนทิ้งวะเนี่ย
เมื่อกี้
หนูโดนทิ้ง
ถ้าไม่ได้ประธานนี่คือไม่ชนะนะเมื่อกี้
มึงไม่ต้องพูด
ไม่ต้อง
ใช่เหรอ
พูด
ประธานไม่ต้องพูดแล้ว
ใช่เหรอประธาน
คนนึง
เรื่องนี้คือเหยียบไปแล้ว
คนนึงก็ยังไม่ได้คุย
เรารับเราครับ
คุย
ด็อกแดกด็อกแดกว่าไง
หนูต้องคุยยังไงอ่ะ
สารโจ๊กกับ
นี่ก็คุยกับน้าประธานสิก็จริงดีนะ
โอ้
คือหนูอยากสอบถามบอลนายว่าเข้าแก๊งมันต้องส่งอะไรไหมอ่ะ
มันยังไม่ถึงขั้นเลยนะ
มีถ้าแบบถ้าสมมติว่าเขาให้
นะ
เป็น3 วิน
เขาสนใจอ่ะเนี่ยเขามาถามอ่ะเขาอยากรู้นู่น
เขาสามสามบินสาม
2-1เอ้ยเอาสอง
เขาแยกใหม่เขาอยากรู้เรื่อง
อ๋อเอาแค่2-0เองเหรอ
ใช่
MC
แต่พอเมื่อกี้มัน1-1ไงมันเลยต้องมี
มันต้องส่งของเหมือนแก๊งไหม
รับทรัพย์ประธาน
คือตอนนี้มันยังไม่นี่มันหนูต้องมาคุกคีกับคลับก่อนลูกแล้วก็
เป็นแฮง
จะได้เป็นแฮงอาราวแล้วก็ทุกคนอะไรนะ
เมื่อกี้ว่าอะไรนะคะ
คือบอกว่าหนูต้องมาคุกเกียร์คลับก่อน ถ้าคลับยอมรับหนูก็จะได้เป็น hang around แล้วก็พอเป็น hang around ปุ๊บ member ทุกคนยอมรับหนู หนูก็จะได้เป็น prospect ก็คือเป็นอารมณ์แบบนี้
อันนี้ชื่ออะไรครับ
ไปฝึกงาน
หนูชื่อฟ้าใสฮะ
อ๋อเอาเลขกระเป๋ามาครับ
เฮ้ย
เลขกระเป๋า
เลขกระเป๋า6ตัวครับ
515 ฮะ
โอ้
นี่กระเป๋า6ตัวใช่
มี3ตัวครับ
เอาก็พี่ไทยถามเลขกระเป๋าหนู
อ๋อแสดงว่าดูผิดนะครับกดลองทำมือเป็น page up ครับ
ครับ
มันจะมี number อยู่
ผมมีเลขเต็มไปหมดเลยฮะ
19130ครับ
เฮ้ยอะไรไม่ใช่แล้ว
72421ครับ
เกิน
อย่าเล่นอย่าเล่นเผื่อติดต่อไงเวลา
ถ้าอยากเป็น hang around ต้องไปตกปลาครับ
ดกบ้า
ใช่แล้ว
หนูจะไม่โดนแทงตายเหรอ
ดุ๊ก
ว่าไงเราไปด้วยกันหมดเลยครับเนี่ยเราไปด้วยกันหมดเลยครับ
ไปไป
เรารับทรัพย์ก่อนคือเดี๋ยวทุกคนจะได้คนละหมื่นนะ
ถ้าเกินไป
ไม่เอาเข้านี่ไปเลย
มาคุกคีกันเหรอ
เอาเข้าขับไปเลย
อาลูกขาได้ไหม
ฮะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเข้าคลับอะตอนนี้
ใช่ แต่ก็แสนนั้นเอาเข้าขับเลยก็ได้ ไม่
แต่ช่วงนี้ขัดสนเนี่ย
อ่ะ
ช่วงนี้ขัดสน
แค่คนละ20,000
601
คนละ20,000
ไม่ผมว่า สามเอยไม่ผมว่า top สามใน scoreboard อะควรจะได้เยอะนะทำไมโรแดน
เอ้ยคนละ25,000เอ้ย
ตัวแถมคนละ5,000พอ
ประธานคนละ25,000ตัดโอ่งไว้
โอ้โหแรงเกิน
ยาวผมพูดเล่น
ฮัลโหลมา มาโหล
ขึ้นกับมาไหม
ได้ยินฮะมาได้ยินไหม
ได้ยินอยู่นี้ได้ยินเลยเฮ้ย
ฮะ มาว่าอะไรนะ หนูอยู่แลนด์ดำฮะมาคุยกับพวกพี่MC
ปกติอยู่ตรง
ตัดแล้ว
ไม่ค่อย
ตกดีกว่า
เฮ้ย
เสียงมาเบาจังเลยอ่ะ
ใช่ครับผมว่าจะไปหาเงินเข้าตัวซะหน่อย
มาเข้ามาบอกว่าจะไปพักแล้ววันนี้ไม่ไหวแล้ว
อ๋อโอเคฮะพักผ่อนเยอะๆนะ
เป็นอะไรกับหมวย
เพราะเดี๋ยวตื่นเช้ายังไงก็เดี๋ยว
เฮ้ยประธาน
โทรหาหนูนะลูกโอเคป่ะ
โอเคครับพักผ่อนพักผ่อนนะ
แล้วก็เลยต้องมีลูก
เขาเป็นผู้แพ้
หนูดูแลตัวเองดีด้วยนะ
เอ้าแล้วมีหลานด้วยนะ
ไม่กล้า
สองปีไง
ไม่กล้าไม่กล้า
มีอะไรบอกมานะโอเคไหม
โอเคฮะ
เกมสองตึง
อันดีค่ะลูก
ฝันดีฮะมาบ๊ายบาย
หย่อนเดี๋ยวเราหย่อน
ย่อนเกินนะ
พวกนี้ความจำสั้น
ย่อนจัดเลย
อันนั้นเขาตึงนะเราหย่อน
นุ้ยนุ้ย
อะไร
นุ้ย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 
ว่าไงดอกแดกดอกแดก
ถีบตันแล้วถีบตันแล้ว
ยังพี่ยังไม่ได้ถีบเขาเลย
เอ้า
อยู่ให้พี่ไปถีบเขาทำไม
ใครอ่ะใครให้ซ่อม
มาดูดีบตันแล้วนาย
คนนู้น
ลองร้องเพลงก่อนกระต่ายกระต่ายดอกแดกดอกแดก
คนนี้
ได้ได้ดับดาวโรเดโร
คนนี้เหรอ คนนี้ชื่อเจ คุณลุง
อะไร ไม่ใช่
อ้าวนี่คนที่กวนเออชื่ออะไรนะพี่ชายจะไปใส่กล่อง
เมื่อกี้ชื่ออะไรนะ
เจเจเจ
นี่ไงเห็นป้า ชื่อเจทางเลยจำได้แล้ว
แต่กล้องเจหมดเลยเมื่อกี้แต่คัน
กล่องส่วนตัวหรือกล่อง
อ๋อโจ๊กเคยอยู่ดูไว้เนาะ
นอตมันใช้ชื่อเจ
ก็ดีนะแบบไม่ต้องแบบว่าเออแบบเป็นแบบเป็นเชิงแบบรับ
เจ
ใช่
เข้าแก๊งเลยอ่ะเป็นเชิงที่แบบมา
ใช่เจเจ ด็อกแดกด็อกแดก
โดเดโดเด
ด็อกแดกด็อกแดกพูดให้ชัดก่อนดิ
โดเด
พูดให้ชัดดิ
เอาไม่ปิดละมั้ง
เฮ้ยหนูพูดไม่ชัดแต่หนูดักหมดใจ
แต่เดี๋ยวเองไม่บิดหรอกมั้ง
อะไรวะน่ะ
ก็ต้องตี
เป็นไงลุงเด็กปั้นผม
จ้ะ
ประธานเราไปท้าเกม500,000เลยปะ
เก็บมาจากโรงพยาบาล
โอ้โห
โหเก็บมาจากโรงพยาบาล ชีวิตหนูมันไร้ค่าจังเลยอะ
ไปเดี๋ยวไปท้ามิดไมค์ต่อเลย
เฮ้ย
ไม่ไหวไม่ไหว
เปิดที่วาโลเฉยฮัลโหล
เฮ้ยแต่มิดไม้ได้อยู่มิดไม้ได้อยู่แต่ดูไว้ไม่เอานะ
ฮะ
เดินตาม
นี่หนูจะเป็นเบ้พี่เนี่ยหนูเดินตาม
เป็นเบพี่เหรอ
ใช่
เป็นน้องสาวพอไม่ต้องเป็นเบ
แล้วหนูนี่คอยเป็นคนรับไทยไง
แล้วนาเขาว่าไงบ้างคุยยัง
เขาบอกว่าตอนนี้หนูต้องมาคุกคีก่อนเราให้ทุกคนยอมรับถ้าทุกคนยอมรับก็เข้า
ใช่เห็นน้องคนนั้นไหมเสื้อขาวนั่นน่ะ
หืม
นู่นหนูเสื้อขาวอ่ะ
คนนี้ต้องมาคุกคีเหรอ
ใช่เสื้อขาวคนนั้นเขาคุกคีมาประมาณ15 วันเขาถึงได้เข้า
โห แล้วหนูมันสายดึกให้หนูมาคุกขี้ดินอยู่แถวนี้เหรอ
ไม่ก็อยู่กันตลอด
ใช่เหรอ
เราก็มาเล่นๆแถวนี้ให้เขาเห็นหน้าเห็นตาก็ได้
อ๋อ
ใช่
คือหนูก็นึกว่าหนูเข้าแบบดูๆตี 5 6 โมงเช้าไทยหนูต้องมาคุกขี้ดินอยู่แถวเนี้ย
อ๋อยไม่รู้เรื่องว่ะ มี่ฟังรู้เรื่องไหมมี่
ไม่
โว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวพูดคำหยาบเฮ้ย
เก่งตู้เกมมันอยู่
อยู่ก็พูดคำหยาบเฉย
ใคร
เนี่ยน้องยายหมันเนี่ย
ไปหนึ่งที
เอาไปแตะอ่างเขาอีก
ควีนเอ็ก
พูดว่าอะไร
เขาเรียกว่าเป็นตาท้าทาย
เขาเรียกนามสกุลผมเขาก็ด่าผม
หนูไม่ได้ด่าเมื่อกี้หนูถอนหายใจ
อย่างแรกเลยนะลูกคือถ้าหนูจะเข้าคลับเนี่ยหนึ่งแรกเลยนะ ขีดใต้ตาต้องเอาออกสองจะต้องไม่มีแป้งบนหน้า แป้งขาวๆลูก
สาม
โอเค
สีผม
สีผม
ฮะ
เสื้อ
สีผมไม่ค่อยเท่าไหร่แต่หูแมวอะ
หูแมวใช่
ผมไม่ได้อะไรอ่ะแล้วกลับไปเป็นสีชมพู
ไม่แปดไปสีผมมาลูกาแปดไป
สีชมพูด้วยนะแป๊ดโอ้สีฟ้าน้องเขาไม่แป๊ดเหรอ
อันนั้นโทนเย็นครับ
ไม่แปดเออที่โทนเย็น
โอ้ เรากลับไปทำสีฟ้า
ได้เดี๋ยวหนูมาเราหนูอยู่นี่นะ